อ่ะต่อเนื่องนะครับผมถ้าเซตาเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ โอ พี หนึ่ง และ โอ พี สอง cross โอ พี สาม นะขออนุญาตหาตรงนี้ก่อน โอ พี สอง cross โอ พี สาม นะก็ cross แบบธรรมดาเลย I J K ใครยัง cross vector ไม่เป็นนี่ไม่ได้เลยนะครับข้อนี้ไม่ได้แบบพิลึกพิลั่นอะไรเลยธรรมดาธรรมดา โอ พี สอง คือลบหก สาม หก โอ พี สาม คือเจ็ด สี่ ลบสี่ นะครับหนูเรียนมาแบบไหนเอาแบบนั้นลูกนะครับใครเรียนมาแบบต่อสองหลักหนูก็ต่อไป ใครเรียนมาแบบ minor cofactor ตัดแถวตัดหลักก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมในที่นี้พี่ชอบ แบบตัดแถวตัดหลักมากกว่า <laughs> นะครับขั้นแรกก็ตัดแถวหนึ่งหลักหนึ่งทิ้งคูณลงลบคูณขึ้นลบสิบสองลบยี่สิบสี่ก็ลบสามสิบหก ไอ นะต่อมาตัดแถวหนึ่งหลักสอง คูณลงลบยี่สิบสี่คูณขึ้นลบสี่เอ้ยโทษคูณลงยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบสี่สองคิดในใจก่อนยี่สิบสี่ลบสี่สองได้ลบสิบแปดแต่ตัวกลางนี่ i บวก j เป็นเลขคี่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย นะครับมีไอตัวกลางนี่แหละที่สำคัญที่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย นะไว้ถ้าหนูมีเวลานะครับไอคำที่พี่หนึ่งพูดว่า i บวก j เป็นเลขคี่เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องคำว่า minor cofactor ซึ่งหลักสูตรใหม่ไม่ได้เรียนแล้วเรื่องนี้นะครับ minor cofactor นะโรงเรียนไหนยังสอนอยู่ถือว่าสอนหลักสูตรเก่านะครับไม่ออกสอบแล้ว ต่อมาปิดแถวหนึ่งหลักสามคูณลงลบยี่สิบสี่คูณขึ้นลบยี่สิบเอ็ดคูณลงลบคูณขึ้นก็ได้ลบสามเออลบสี่สิบห้า เค นะไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายมีเปลี่ยนเครื่องหมายช็อตเดียว นะครับช็อตตรงกลางเท่านั้น เอาละเพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมหน่อยลูก โอ พี สอง cross โอ พี สาม ดึงอะไรได้ดึงลบเก้าเลยดีกว่าเนียนๆเลยเหลือ สี่ ไอ ลบ สอง เจ บวก ห้า เค ทันไหมครับ นะอยากรู้มุมระหว่างเวกเตอร์คู่ใดก็ให้จับเวกเตอร์คู่นั้น dot กันซะ นะครับหนูอยากรู้มุมระหว่างเวกเตอร์ตัวนี้กับตัวนี้หนูก็เริ่มเลยจาก โอ พี หนึ่ง dot กับ โอ พี สอง cross โอ พี สาม ก็เป็นขนาด โอ พี หนึ่ง ขนาดของ โอ พี สอง cross โอ พี สาม แล้วก็ cos theta ไม่งงนะลูก ก็เหมือนกับ u v เท่ากับขนาด u ขนาด v cos theta ลูกอารมณ์เดียวกัน นะ โอ พี หนึ่ง ได้เท่าไหร่ลูก โอ พี หนึ่ง ลองไปดูจากข้อเมื่อกี้เนี่ย โอ พี หนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย โอ พี หนึ่ง หกลบหก สาม หกลบหก สาม dot กับ โอ้ ตัวนี้ตัวนี้เราดึงลบเก้าออกมาแล้ว ความจริง โอ พี หนึ่ง เนี่ยหนูดึงตัวร่วมก็ได้นะลูก หนูดึงสามออกมา ก็เหลือสองลบสอง หนึ่ง นะ dot กับลบเก้า อันนี้สี่ลบสอง ห้า เท่ากับขนาด โอ พี หนึ่ง ขนาดของรัศมีมันเก้าอยู่แล้วไม่ต้องคิดนาน ทันปะ ขนาด โอ พี สอง cross โอ พี สาม เนี่ยก็คือหนูใส่แอปเข้าไปตัวนี้ แอปลบเก้าได้เก้าก่อนเลย เพราะแอปมันแจกเข้าผลคูณได้ แล้วค่อยไปแอปของ สี่ ไอ ลบ สอง เจ บวก ห้า เค cos เซตา ทันป่ะเราไม่ชอบคิดเลขเยอะๆสามคูณลบเออเดี๋ยวก่อนตัดเลขก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เก้าตัดเก้า สามตัดเก้าอีกเหลือสาม เหลือลบหนึ่งเปิดวงเล็บหน้า i คูณกันบวกหน้า j คูณกันบวกหน้า k คูณกัน นะความจริงตรงนี้ก็รู้คำตอบแล้วล่ะไม่ต้องไปหาให้ละเอียดขนาดนั้นก็ได้ นะแต่ไหนๆทำมาแล้วไปให้สุดแล้วกัน ลบสิบเจ็ดส่วนด้วยสาม คูณกับรูทสี่สิบห้า อ่ะไปให้สุด รูทสี่ห้าได้สามรูทห้าก็เป็นเก้ารูทห้า หนูจะเห็นว่า cos ติดลบจำได้ปะเรียนตรีโกณมา all Santa Claus อุ้ย นะ cos ติดลบมีสอง quadrant ครับคือไม่ quadrant ที่สองก็ quadrant ที่สามแต่ขึ้นชื่อว่ามุมระหว่างเวกเตอร์ตามนิยามเลยนะครับมุมระหว่างเวกเตอร์ต้องอยู่ในช่วงเนี่ย มุมระหว่างเวกเตอร์เนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงศูนย์ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอ นะจะไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือนิยามของคำว่ามุมระหว่างเวกเตอร์พันข้อนี้ต้องอยู่ quadrant อะไรครับสอง quadrant สองก็ตอบข้อสี่นั่นเอง ทันปะ คือความจริงตรงนี้ก็เห็นแล้วว่า cos ติดลบ นะพอได้นะครับอ่ะลอกให้เรียบร้อยครับข้อสามสิบสาม